คุณกำลังฟัง Double Colour Podcast สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน นิยายคงกระพันกลับมาแล้วครับ นิยายออนไลน์แนวเวทวิทยาคมและโลกลี้ลับจากผลงานของทีมงานเปิดตำนานสดใหม่ที่นี่ทุกอาทิตย์ไม่ซ้ำใครครับ อยากให้ผมนำคาถาวิชาหรือเรื่องขลังๆอะไรมาเล่าสามารถแนะนำเข้ามากันได้เลยนะครับ เรื่องราวในชุดอาจารย์เฮงเข็มทองคำเป็นเรื่องสั้นสักยันต์จบในตอน ท่านผู้ฟังสามารถเริ่มฟังจากตอนไหนก่อนก็ได้แต่จะให้ดีฟังไปหมดทุกตอนเลยครับ วันนี้อาจารย์เฮงเจ้าเก่ามาพร้อมกับประสบการณ์สักยันต์เป็นยันอาคมวิชาในตำนานเสียด้วยนั่นคือ วิรุฬจำบังไปฟังเรื่องราวกันเลยครับใน สักยันต์วิรุฬจำบัง ล้อมไม่เจอ ผ่านไม่เห็น อาจารย์เฮงเข็มล่องหน ที่บ้านหนองตาคำณสำนักสักยันต์อาจารย์เฮง เนื่องจากแกเป็นผู้กว้างขวางในหมู่บ้านแห่งนี้ วันๆนอกจากลูกศิษย์ลูกหาที่แวะเวียนผ่านมาไม่ขาดสายทั้งขาประจำและขาจร บางทีอาจจะได้เห็นผู้มีอิทธิพลหรือบุคคลมีสีมาเยี่ยมเยียนแกบ้างก็ได้เพราะไม่เลือกที่รักมักที่ชังจะมีเงินล้นฟ้าหรือไม่มีติดตัวสักบาท อาจารย์พร้อมช่วยเหลือเสมอ เสียงรถเครื่องคันหนึ่ง ขับมาจอดอยู่ที่หน้าสำนัก อาจารย์เฮงฟังดูก็ว่ารื่นหูดีเหลือเกิน สงสัยจะเป็นรถยุโรปแน่ๆ เพราะปกติแถวๆนี้ วันๆจะได้ยินแต่เสียงกระชากคลืดคลาดตึกตึกตักตักตึกตึกตักตักควันดำขโมงโฉงเฉงของมอเตอร์คูโบต้าหรือไม่ก็รถอีแตน และเมื่อชะโงกหน้าออกไปดูก็ไม่ผิดหวัง มีเก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู คันงามมาจอดอยู่ที่หน้าสำนักแก เห็นคนขับรถใส่แว่นดำ พอจอดเสร็จก็รีบกูลีกูจออ้อมไปเปิดประตูท้ายให้นายที่นั่งอยู่ด้านหลัง มีลูกน้องใส่แว่นดำขนาบมาด้วยอีกคนหนึ่ง ประเมินด้วยสายตาก็รู้ทันทีว่า บุคคลคนนี้เป็นคนมีสีแน่ๆ แล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆด้วย เพราะเมื่อเดินเข้ามาใกล้ อาจารย์เฮงก็จำหน้าได้ว่า เคยเห็นในป้ายหาเสียงที่ปักไว้หน้าอำเภอ นี่คือเสี่ยสมเกียรติรองนายกอบจ.จังหวัดนี่หว่าได้เจอตัวจริงก็วันนี้ล่ะ อาจารย์เฮงรีบลงจากบันไดบ้านเพื่อไปต้อนรับทันที นี่สำนักสักยันต์ตำหนักอาจารย์เฮงใช่ไหมเสี่ยสมเกียรติกล่าวทักทายมา ใช่แล้วครับ สวัสดีครับท่านรอง อุตส่าห์ให้เกียรติมาหาผมถึงบ้าน มีอะไรให้รับใช้ครับ อาจารย์เฮงพูดต้อนรับด้วยไมตรี เสี่ยสมเกียรติก็บอกมา ได้ยินชื่อเสียงมานานแล้ว วันนี้ผมอยากมาปรึกษาพูดคุยด้วยเสียหน่อยนะ ว่างอยู่ไหมล่ะอาจารย์ ว่างอยู่พอดีเลยครับท่าน งั้นเชิญเชิญเชิญเข้ามาบ้านผมเลยครับ อาจารย์เฮงผายมือเชิญเสี่ยสมเกียรติและผู้ติดตามเข้ามาในสำนัก หลังจากจัดแจงหาน้ำหาท่ามาต้อนรับเป็นที่เรียบร้อย เสี่ยสมเกียรติก็เปิดบทสนทนาขึ้นในทันที ผมทราบมาว่านอกจากสักยันต์แล้ว อาจารย์เฮงยังมีความรู้ดูของขลังพระเครื่องเป็น อยากให้ช่วยดูอะไรให้หน่อยได้ไหม ก็พอเป็นบ้างงูงูปลาปลาแบบครูพักลักจำนะครับท่าน อาจารย์เฮงยิ้มให้พูดไปด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตัว เสี่ยสมเกียรติหันหน้าไปชี้นิ้วสั่งลูกน้อง เฮ้ยไอ้จอด มึงไปหยิบเอากล่องไม้หลังเบาะมาให้อาจารย์เขาดูทีไป สักครู่หนึ่ง ลูกน้องของเสี่ย ก็เดินถือกล่องไม้แบนๆด้านในใส่อะไรไว้อยู่แน่ๆพอเปิดออกมาเห็นมีกรอบกระจกที่สวมครอบวัตถุที่อยู่ด้านใน มองดูเห็นเป็นเสื้อยันสวมเนื้อผ้าสีขาวขุ่นมอซอบ่งบอกถึงความเก่าแก่ของอายุเสื้อตัวนี้ได้เป็นอย่างดี ที่สำคัญคือมีลายอักขระยันต์เป็นคาถาโบราณลงกำกับไว้ที่หน้าอกและบริเวณรอบคอเสื้อ มองเพียงแวบเดียว อาจารย์เฮงก็รู้ได้ทันทีว่าสิ่งนี้คืออะไร โอ้โห เสื้อยันวิรุฬจำบังเชียวนะท่าน เสี่ยสมเกียรติพยักหน้าใช่แล้วอาจารย์ พักพวกเส้นสายที่ชอบพอกันอยู่เขาเสาะหามาให้ ผมเลยอยากรู้ว่าเป็นของแท้หรือเปล่า ถ้าอย่างนั้น ผมต้องขออนุญาตลองหยิบจับสัมผัสเนื้อผ้าดูนิดนึงได้ไหมครับ อาจารย์เฮงกล่าวไป เสี่ยสมเกียรติพยักหน้าตกลงหยิบส่งมาให้ อาจารย์แกค่อยๆคลี่เปิดฝาครอบด้วยความระมัดระวัง แกเอาฝ่ามือไปสัมผัสที่เนื้อผ้าเบาๆหยิบกล้องส่องเพ่งมองดูร่องรอยการเย็บการถักและรอยการลงหมึกอักขระ ไม่เกินสิบนาทีก็ส่งคืนให้เสียสมเกียรติ เป็นไงมั่งอาจารย์เสียสมเกียรติที่รอฟังอยู่ด้วยความตื่นเต้น อาจารย์เฮงยิ้มแล้วก็ยกนิ้วโป้งให้ท่านรองก่อนจะบอกว่า ของแท้ครับท่าน หลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อม พออาจารย์แกพูดจบ เสียแกก็ยิ้มออกมาเหมือนจะดีใจมากยกมือไหว้ขึ้นหัวสาธุ ตัวผมเที่ยวเสาะหามานาน ได้เจอได้บูชาแล้วจนได้ อาจารย์เฮงจึงกล่าวสำทับไปทันที เสื้อยันตัวนี้ดีจริงครับท่านรอง อานุภาพสูงมากใช้กำบังตนในยามมีภัยถูกลอบทำร้าย ล้อมก็ไม่เจอผ่านก็ไม่เห็น ยิ่งคนที่มีศัตรูเยอะๆมีไว้ก็อุ่นใจ พออาจารย์พูดจบ เสียแกก็พยักหน้ากล่าวสำทับเห็นด้วย ใช่เลยอาจารย์ ไอ้คนแบบผมเนี่ยมันมีภัยอยู่รอบตัวบริวารมากก็มากเรื่อง ศัตรูคู่อาฆาตก็เยอะ เฮ้อ ไม่รู้จะโดนถล่มวันไหน อาจารย์เฮงเห็นเสียสมเกียรติพูดแบบนั้นจึงบอกมา เดี๋ยวผมเขียนคาถากำกับวิรุณจำบังไว้ให้ท่านลองเอาไปท่องดูนะครับ คู่กันได้จะดีมาก ยักษ์ตนนี้ ฤทธิ์ร้ายเหลือเฟือครับ ตอนสู้กับพวกวานอน ยักษ์ตนอื่นถูกลิงสังหารหมด แต่วิรุณจำบังร่ายพระเวทกำบังตนเองหลบซ่อนตัวอยู่ ยังไปสังหารวานอนตายได้อีกเป็นเบือแน่ พออาจารย์เฮงกล่าวจบท่านรองสมเกียรติก็ถามมาเลย เออ อาจารย์เล่ามาแบบนี้ ผมชักอยากเห็นแบบท่านวิรุณจำบังแล้วสิว่าหน้าพักแบบยันของท่านจะเป็นอย่างไร เพราะเสื้อตัวนี้มีแต่ยันคาถา อาจารย์เฮงจึงเอื้อมมือไปหยิบของในเก๊ะเป็นกระดาษวาดแบบ ส่งมาให้เสียสมเกียรติดู แกรับไปดูด้วยความสนใจเป็นอย่างมากนั่งเพ่งมองตาไม่กระพริบ สวยงามตามท้องเรื่องวิจิตรบรรจงเหลือเกินนะอาจารย์ แล้วอาจารย์สักได้แบบนี้เป๊ะๆเลยไหมอาจารย์เฮงพยักหน้าตอบ เรื่องสักยันต์เชื่อมือผมได้ครับ จะมีแบบไม่มีแบบผมลงให้ได้หมดหากท่านต้องการ อาจารย์เฮงพูดมาสักขนาดนี้ ท่านรองสมเกียรติจึงบอกมาว่า ถ้าอย่างนั้นช่วยสักลายท่านวิรุฬจำบังลงไว้ที่หลังผมหน่อยสิ อุตส่าห์มาแล้วจะได้ไม่เสียเที่ยว ท่านรองสมเกียรติอุตส่าห์ให้การอุปการะเป็นเกียรติแก่สำนัก ขอมาอาจารย์เฮงก็ไม่ขัดศรัทธาครับท่าน ในช่วงตลอดบ่ายของวันนั้นอาจารย์เฮงจัดการลงเข็มให้ท่านรองกว่าจะเสร็จสิ้นก็เย็นพอดี ดูเหมือนว่าเสียสมเกียรติจะพึงพอใจกับลวดลายอักขระยันต์วิรุฬจำบังนี้เป็นอย่างมาก ก่อนกลับ แกเอื้อมไปควักซองสีชมพูหวานแหววจากกระเป๋าเสื้อดูท่าในนั้นคงจะมีแบงค์ไม่สีแดงก็สีม่วงหลายใบอยู่จับไม้จับมืออาจารย์เฮงขยำแน่น ค่าครูเล็กๆน้อยๆนะอาจารย์อย่าคิดอะไรเยอะ ผมให้ตามศรัทธากันเองกันเอง เออว่าแต่อย่าลืมคาถาที่อาจารย์สัญญาว่าจะเขียนให้ด้วยนะ อาจารย์เฮงพยักหน้าบอกว่าไม่ลืมครับก่อนจะหยิบกระดาษเอาดินสอมาจดข้อความบางอย่างส่งให้เสียสมเกียรติเสียสมเกียรติคลี่กระดาษออกมาอ่านก็เห็นคาถานี้เขียนไว้ว่า พุทธังบังจักขุมะอะอุไม่เห็นอิตัวกู ธัมมังบังจักขุมะอะอุไม่เห็นอิตัวกูสังฆังบังจักขุมะอะอุไม่เห็นอิตัวกูคะเตสิอะหังปิตตังนะชานามิโจราโจวาโจวาปรรายันติ คาถาหลวงพ่อคงท่านล้อมก็ไม่เจอผ่านก็ไม่เห็นครับเสีย ขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยศัตรูร้ายไม่แผ่วผ่านนะครับ และนั่นคือการพบกันครั้งเดียวของเสียสมเกียรติกับอาจารย์เฮง อาจารย์แกก็ใช้ชีวิตของแกสักยันไปเรื่อยตามปกติ เวลาผ่านไปอีกเกือบเดือน มีอยู่วันหนึ่ง อาจารย์แกก็กำลังนั่งคุยอยู่กับลุงต๋อยผู้ใหญ่บ้านน้องตาคำที่สนิทกัน ลุงต๋อยที่นั่งดูหนังสือพิมพ์ไป จู่ๆก็พูดมาว่า เออไอ้เฮงได้ดูข่าวเสียสมเกียรติไหมรองอบจ.บ้านเราอ่ะ อาจารย์เฮงได้ยินหูก็สะดุดกับชื่อนี้ในทันที ข่าวอะไรเหรอลุง ไม่รู้แกแขวนพระอะไรวะ โดนยิงถล่มแหลกเมื่อวานนี้แกรอดคนเดียวเลยนะมึง ลูกน้องตายหมด พอลุงต๋อยพูดจบ อาจารย์เฮงก็หน้าถอดสีตกใจมากรีบขอหนังสือพิมพ์จากลุงต๋อยมาอ่านก็เห็นพาดหัวข่าวลงหน้าหนึ่งเขียนตัวโตๆว่าร้อยนัดพลาดเป้า อาก้าถล่มเสีย รองอบจ.รอดปาฏิหาริย์ ในภาพข่าวเห็นรถเก๋ง บี เอ็ม ดับเบิลยู มีรอยกระสุนเจาะจนพรุนไปทั้งคัน อาจารย์เฮงเห็นภาพก็จำได้ทันทีว่ารถคันนี้เพิ่งมาจอดที่สำนักแกเมื่อเดือนก่อนนี่เอง ผมจะพาท่านผู้ฟัง ตัดย้อนไปขยายภาพเหตุการณ์ระทึกขวัญอันอุกอาจ ที่เพิ่งผ่านมาเมื่อวานนี้ ในขณะที่เสี่ยสมเกียรติออกเดินทางเพื่อไปเปิดงานณสถานที่แห่งหนึ่ง พองานเลิกก็เป็นเวลาเกือบหกโมงเย็นละ รถเก๋งคันหรูกำลังเดินทางเพื่อพาแกกลับที่พัก โดยมีลูกน้องคนคุ้มครองคนขับและมือขวาและรถผู้ติดตามอีกคันหนึ่งประกบแกมาตลอดทาง รถได้แวะปั๊มข้างทางเพื่อจอดเติมน้ำมัน เสี่ยสมเกียรติและลูกน้องเดินลงไปเข้าห้องน้ำสักครู่ โดยหารู้ไม่ว่า มีรถกระบะไม่สวมทะเบียน ขับมาจอดห่างๆเหมือนจะรอดูจังหวะเหมาะๆอยู่นานแล้ว หลังจากทำธุระส่วนตัวเสร็จสิ้น เสี่ยสมเกียรติก็เดินกลับเข้ามานั่งในรถ เอ้ย วันนี้งานยุ่งชิบหายตั้งแต่เช้าไป พวกมึงออกรถกูอยากกลับบ้านไปหาลูกละ ขณะที่นายจอร์จพลขับกำลังจะเหยียบคันเร่งเพื่อออกจากปั๊ม พลันก็ได้ยินเสียงดังสบ มันเป็นเสียงการพุ่งแหวกอากาศของวัตถุของแข็ง ที่วิ่งมาด้วยความเร็วเหนือเสียง ดังทีเดียวเห็นนายจอร์จ ฟุบลงกับพวงมาลัยกระจกแตกดังเพลง เสียเราโดนดักยิงมือขวาของแกและลูกน้องอีกคนที่นั่งขนาบข้างตะโกนร้องเสียงดัง หลังจากนั้นมหกรรมแห่งหากระสุนก็พุ่งเข้ามาเจาะตัวถังเสียงดังปุกปักปุกปักปุกปักเป็นร้อยๆนัด กระจกแตกกระจายเป็นสายน้ำ เห็นรถคนติดตามคุ้มครองแก คันหลังพยายามยิงต่อสู้ ลูกน้องแกก็ควักอาวุธมากุมไว้ในมือ พยายามจะยิงสวนออกไป แต่อาวุธป้องกันตัวมิสามารถต่อกรอะไรกับอาวุธสงครามที่ระดมมาเป็นห่าฝนได้เลย เสียสมเกียรติก้มลงไปหมอบกับเบาะรถ พนมมือกุมไว้ที่อกรำลึกถึงคำบริกรรมที่ตนเพียรท่องเช้าท่องเย็นพุทธังบังจักขุมะอะอุไม่เห็นอีตัวกูธัมมังบังจักขุมะอะอุไม่เห็นอีตัวกูสังฆังบังจักขุมะอะอุไม่เห็นอีตัวกูคะเตสิอหังปิตังนชานามิโจราโจวาโจวาปรรายันติวิรุณจำบังล้อมก็ไม่เจอเดินผ่านไปก็ไม่เห็น สาธุแกนั่งนึกภาวนาอยู่ในใจ ตอนนี้ปิดทวารการรับรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ปิดลงสิ้นหมด นั่งปิดหูปิดตาหลับตาปีนั่งนิ่งตัวแข็งอย่างเดียว แกมองไม่เห็นอะไร ไม่ได้ยินเสียงอะไรรอบกายทั้งสิ้น มันดับมืดลงต่อหน้าของแกบัดเดี๋ยวนี้ เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่ทราบได้ แต่นานแทบเหมือนเกือบชั่วชีวิตของเสี่ยใหญ่ได้เลยกระมัง ฉากการลอบทำร้ายอุกอาจกลางปั๊มน้ำมัน เหมือนจะจบสิ้นลงแล้ว เมื่อรถกระบะลึกลับเหยียบมิดขับออกไปจากปั๊มน้ำมัน เสียสมเกียรติเริ่มลืมตาขึ้นมา มองดูสรรพสิ่งรอบกาย เหมือนทุกอย่างจะหายมาลายสิ้นไปหมด เจอแต่แสงของหลอดไฟในปั๊มน้ำมันที่เล็ดลอดปรูทะลุสว่างเข้ามาภายในตัวถังรถ บ่งบอกได้ว่า มันพรุนยับไปหมดขนาดไหน ลูกน้องของแกที่เพิ่งคุยกันอยู่เมื่อตะกี้ บัดนี้นอนฟุบแน่นิ่งไร้การตอบรับไร้ลมหายใจกันหมดแล้ว เริ่มได้ยินเสียงหวอของรถพยาบาลเสียงวอจากเจ้าหน้าที่ที่ขับเข้ามาดูเหตุการณ์ เสียสมเกียรติบัดนี้นึกอะไรไม่ออก นอกจากเอามือกุมที่หน้าอก ยกมือไหว้ขึ้นเหนือหัว ก็เช่นเดียวกันกับอาจารย์เฮงที่เมื่อได้อ่านข่าวนี้ผ่านทางหน้าหนังสือพิมพ์ แกก็ยกมือไหว้ขึ้นเหนือหัว พูดมาแค่คำเดียวว่าสาธุ จนลุงต๋อยที่นั่งอยู่ข้างๆยังถามด้วยความสงสัย เอ็งสาธุอะไรวะไอ้เฮง รู้จักเสียกับเขาด้วยเหรอ อาจารย์เฮงถอนหายใจออกมาเหมือนจะโล่งใจเป็นที่สุด ก่อนจะพูดมาว่า ผมสาธุให้สิ่งที่คอยคุ้มครองกำบังให้เสียสมเกียรติเขาครับลุงหากแกเป็นอะไรไปผมคงจะเสียใจมากๆทั้งๆที่ผมไม่รู้จักแกนี่แหละ แต่ตอนนี้ ผมโล่งใจเป็นที่สุด อาจารย์เฮงพูดเสร็จก็วางหนังสือพิมพ์เอนหลังหลับตาลงที่เก้าอี้เหมือนอยากจะนอนพักกลางวัน ปล่อยให้ลุงต๋อยนั่งงงอยู่ตรงนั้น นิยายคงกระพันเอวังด้วยประการฉะนี้ ซึ่งในโอกาสหน้าจะมีเรื่องราวสนุกสนุกอะไรมาเล่าให้ฟังโปรดติดตามครับ สวัสดีครับ